สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้ตัวแทนไอ้เจ้าเงินเจ้าทองมันมาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ เจ้าเงินเจ้าทองหลังจากที่มันไปแล้ว มันไปหลายครั้งมันก็กลับมาเนาะแต่ไปตอนฝนตกเยอะๆเนี่ยมันไม่กลับมากันนะคะ แต่วันนี้ตื่นเช้าเนาะฝนตกตื่นเช้ามา มันมีตัวแทนมันมาแล้วนะคะนะ แต่ก่อนไอ้เจ้าเงินเจ้าทองมันมามันก็ตัวแค่นี้นะคะ เพื่อนๆเฮ้ยมันเก่งมากเลย แต่ก่อนมันก็ตัวแค่นี้แหละค่ะมันมาจะไปไหน เจ้าเงินเจ้าทองมันอยู่กับเราจนโตมากแล้วเนาะจนมันอยากจะมีคู่ละ มันออกไปหากิน2-3 ครั้ง ครั้งที่สี่นี่มันก็ไม่กลับมากันเลย แต่ไม่ใช่ว่ามันอยากไปนะ พอมันจะไปแล้วก็บอกมันว่า ถ้าจะไปก็ไปเลยอย่างนี้ มันก็เลยไป นี่ค่ะ อันนี้ตัวแทนของมันตื่นเช้ามามาเจอมันมาอยู่ที่เจ้าเงินเจ้าทองชอบมาอยู่เนี่ยค่ะเอ้ยเราก็จะเลี้ยงมันไว้เหมือนเดิมนะคะ ตื่นเช้ามาก็เจอเขาเลย ดูสิจะน่ารักเหมือนไอ้เจ้าเงินเจ้าทองไหมเนาะนี่เขานิ่งเฉยเลย ไม่ดื้อไม่ซนนะเนี่ย นิ่งเฉยเลยนะเนี่ย ไม่ดื้อไม่ซนเลย จะเหมือนไอ้เจ้าเงินเจ้าทองไหมอ้าไปแล้วไปแล้วเด้อเด้อมานี่มานี่ เอาเข้าไปทำไมข้างในนู่น มานี่มานี่จ้า เออจะมาอยู่ที่นี่ก็มาอยู่นะ เราก็จะเลี้ยงเหมือนกับไอ้เจ้าเงินเจ้าทองนะคะ มันเป็นตัวแทนของเจ้าเงินเจ้าทองจริงๆ อันนี้เราก็จะเรียกมันว่าอะไรนะ เราจะให้ชื่อมันว่าอะไรนะ มันก็เหมือนไอ้เจ้าทองจริงๆนะเนี่ย ถ้ามันโตมามันก็จะเป็นตัวสีแดงๆนี่เลย เราจะชื่อมัน เจ้าทองเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ น่ารักจังเลย นี่ไปแล้วไปแล้ว อย่าเพิ่งไป เขาจะเข้าไปนอนที่เขาแล้ว เดี๋ยวจะทำที่ให้นอนเหมือนเจ้าเงินเจ้าทองนั่นแหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ <laughs> เข้าไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ